งานประปาเบื้องต้น หนึ่ง เครื่องมืองานประปา หนึ่ง เครื่องมือวัดระยะและวางแบบ ได้แก่ ตลับเมตร ฉากตาย เหล็กขีด สอง เครื่องมือวางท่อประปาชนิดที่เป็นหลัก ได้แก่ เลื่อยตัดเหล็ก เครื่องตัดท่อ พี วี ซี ปากกาจับท่อ ดอกควานท่อ คีมล็อก สอง ปัญหาของระบบประปา อุปกรณ์ในระบบประปาที่มีปัญหาชำรุดเสียหาย มาตรวัดน้ำมีองค์ประกอบ ดังนี้ หนึ่ง ฝาครอบเครื่องเพื่อป้องกันฝุ่นละออง สอง ตราตะกั่ว ใช้สำหรับบัดกรีเส้นลวดที่ผูกปิดหน้าปัด สาม บนหน้าปัดจะมีมาตราส่วนที่บอกปริมาณของน้ำที่ใช้ไป สี่ เฟืองต่างๆที่ต่อกัน เป็นแกนหมุนเข็มเคลื่อนที่ไปหมุนตัวเลข ปัญหาของการรั่วซึมที่มาตรวัดน้ำและวาล์วประตูน้ำมีสาเหตุ เช่น เกิดการชำรุดเนื่องจากใช้งานมาเป็นเวลานาน มีการใช้งานมาก สาม ชนิดของท่อประปา หนึ่ง ท่อเหล็กกล้า ได้แก่ ท่อเหล็กที่อาบสังกะสี ใช้เป็นท่อจ่ายน้ำภายในบ้าน ท่อเหล็กที่ไม่อาบสังกะสี ใช้เป็นท่อไอน้ำ และใช้เป็นท่อทำความอบอุ่นภายในบ้าน สอง ท่อทองแดง แบ่งเป็น สีเขียว เค เหมาะกับงานหนัก สีน้ำเงิน L ใช้กันมากในงานประปา สีแดง M ใช้เป็นท่อจ่ายน้ำในระบบงานประปาบนพื้นดิน สาม ท่อพลาสติกหรือท่อ พี วี ซี แบ่งเป็น สีฟ้า ใช้ในงานส่งน้ำที่มีความดันสูงและท่อดูดน้ำบาดาล สีเหลือง ใช้ในงานร้อยสายไฟฟ้าและร้อยสายโทรศัพท์ สีเทา ใช้ในงานระบายน้ำและใช้เป็นท่อน้ำทิ้ง รูปแบบของก๊อกน้ำเพื่อการใช้งานสามารถแบ่งได้เป็น ห้า แบบ คือ หนึ่ง ก๊อกน้ำแบบลูกยางหรือ Compression Cartridge สอง ก๊อกน้ำแบบ Port Control สาม ก๊อกน้ำแบบลูกโยนกลมสแตนเลสบอลวาล์ว สี่ ก๊อกน้ำแบบแท่งกระบอกวาล์วไร้แหวนรอง ห้า ก๊อกน้ำแบบเซรามิกวาล์ว สี่ ข้อสังเกตเกี่ยวกับการวางท่อและอุปกรณ์บางอย่างที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง ควรมีเครื่องหมายรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรม มอก สอง ควรอยู่ในสภาพใหม่ไม่มีรอยแตกหรือชำรุดมาก่อน สาม ท่อน้ำที่ดีควรใช้ท่อสีฟ้าสำหรับระบายน้ำและสิ่งปฏิกูล สี่ การเดินท่อแบบฝังภายใน ผนังจุดปลายของท่อที่ยื่นออกมาจากผนังนั้นควรเป็นข้อต่อชนิดที่ทำด้วยเหล็ก ห้า ควรมีการทดสอบการไหลของน้ำและตรวจตราอย่างละเอียด